Mm.
นั่งว่างๆมีอะไรทำ
Hmm. Mm. Oh.
โอ้มีคนมาด้วยผมขอเข้าเฝ้า
Luben.
Kenek.
ลุกขึ้นมา
Amek Beishim.
Mm-hmm. Mm.
Wikemobren.
Mm.
ข้าน้อยมีเงินเพียงแค่น้อยนิด และแน่นอนว่าข้าน้อยต้องการที่จะได้สายพิณใหม่ <coughs> ฉันอยู่ได้แค่กับการบริจาคจากคนที่ใจดี แล้วก็แสดงกันไปเพื่อเด็กที่ท้องถิ่น แต่ตอนเนี้ยฉันต้องการเงิน300หรือไม่ก็ต้องสูญเสียบ้านของฉัน โอ้น่าสงสารจริง เอาเงินไป
Kefrita Lorem, Keslinjorik.
Addition so Beth.
<coughs> โอเค
Navel.
จะฟังหน่อยสิ
<laughs>
โอเค แล้วก็ดูหน่อยสิ Melt down access to go โอ้โห ตายแล้ว คือแบบว่าให้ย่อยทองกันซะเรียบร้อยเลย <coughs> ขอ forward เรียบร้อย ไม่ตั้งอีกอ่ะแล้วเดี๋ยวอย่าเพิ่งโอ้ยเดาถูกเว้ย
Ah.
อ๋อมีคนเข้าเฝ้า
Vombre, Kalaratu,
แต่ก็ไม่มี
Shorek,
Ew.
Barzam.
Relt Karoth.
Ah.
Wafno Soya.
Soya Banil.
อ๋อเข้าเฝ้าลุกขึ้นมา
Yolvem.
Javen Konsik.
Exibar.
คือว่าหมูเพื่อนบ้านอ่ะมันได้พังสนามของฉันแล้วก็กินไอ้อะไรอ่ะผักกาดของฉันตอนเนี้ยมันเป็นวิกฤตเลยแหละฉันต้องการผักกาด2อันสองใบโอเคได้
Brif Ye.
ให้ก็ได้
Zensiblu.
Parza Janek La Quive.
Resin Bemsek. Toren.
โอเค
Cobra Waul.
เอาให้ พอรวยแล้วมันก็ให้เงินได้เสมองานนี้
Defame.
โอ้แมลงทำลายมะเขือเทศ เอาไปเลย
Hebridalorem Keslenjori.
Relsic.
Grane. Tobra Waul. Yisaba Wofa.
So. <laughs>
Hare.
Corvarim quinib.
โอเคตอนนี้ ทาวไคเออร์ก็มาแล้ว
Yes.
ถามคนสองคนฮะเกี่ยวกับชีวิตอะไรดี
Parosh, Elvoni Lebral.
ที่นี่
Hime. Z.
Torbit Celadon.
Butcher.
อ๋อนี่ส่งข่าว
Ge.
Ruve Kruger
ส่งข่าว
Show me.
Wibrem.
Woodsum Yebrel, Yesum, Cabril G.
คุยเรื่องอะไรไม่รู้
Sabre.
Bravin!
ตอนนี้พวกเราก็ได้ยินเรื่องการแพร่ระบาดของเชื้อกระรอกแล้ว
Bravin! Wogan Berosh Kotima!
Nijab.
ใช่ไหมแต่ไม่มีข่าวอะไรจากเบอร์
Densi
Freskel!
รี่นะท่าน
Nakref Glaterion!
Neg Ruve.
Grunig Minaga Suaven!
ถ้ากระรอกมันไม่มีนิสัยแบบใครทั่วไป
Imza.
Waven!
Wilson.
เดี๋ยวพวกเราต้องทำให้รู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ไหนพวกเราจะเผา
Top! Self-Wishem!
Janet.
ป่าทั้งหมด
Kivem!
แล้วอะไรมันบักขนาดนี้
John Civet, Chesic, Malditem!
Ravin Kineb Quesham Koshin.
Dunifed!
โอ้
Yagadinab!
โห
Drop
ป๊อป
Brute!
Iskrel.
Quo Selamesh. Novet Suavent.
โอเคถาม
Relsic
Galsib Palace.
Elba. E.
Gori.
โอเคต่อไปก็อะไรอะ <coughs> ต่อไปก็ เลือกตั้งอะ ผลโหวตมา มอนิเตอร์ดิ มาสี่หมดเลย
Oh.
โอเค เอาไอ้ที่สามหมดเลยเหรอเนี่ย
Amet Brevin Kenek Arul Tonesh Tuma Teleki Rodela Mash Rolun Pentike Belarenj
ตายแล้ว อินดิเวเลียนเลย โอ้โห ยังไงดีวะเนี่ย มันจะก่อกบฏผมเนี่ย โอเค ไปเผาป่ากันปะ โอ้ย ไม่ดีเลย
Ferrepinet
เผาป่าไล่กระรอก
Zimmer.
แค่เนี้ยนะเอาจริงดิ
Sheli Batuni. Tegi parosh tona tensi. Korsh.
Boble. Ven Vervene.
แล้วทีนี้กิบปุริก็ได้ทำการเผาป่าเลยครับ เรียบร้อยกันไป ไฟลุกลามไปทั่ว ภายในชั่วโมงต่อมาป่าก็โล่งเตียนหมดเลย มีแต่ต้นไม้กับอะไรต่ออะไรที่ยืนตาย ตอนนี้กระรอกไม่มีที่อยู่แล้ว แต่ตอนเนี้ยนะ น่าจะไปหาอะไรกิน ที่จะได้สั่งสอนบทเรียนให้กับกระรอกบ้าง ตอนนี้ค่ะ ผู้คนในเบอร์รี่น่าจะส่งอะไรมาแน่นอนนะ ไปหน่อย
No.
โอเค ถามข่าว ถามข่าว
Tamia Tuvim.
Teshima
Sodom.
Gome. Lenhe.
ข่าวจากเบอร์รี่เหรอ
Lamina
ผู้คนตอนเนี้ยก็เห็นควันไฟใช่ไหม แล้วก็เริ่มพูดว่า ว่าไงดีอะ ตอนเนี้ยก็เริ่มมีการโหวตว่า จะฆ่าใครเพื่อรับผิดชอบดีนะ แต่ว่าไม้พวกนี้มันเกิดไอ้นั่น เกิดตายหมดเลย โอ้ไม่แล้ว แย่มากเลย นี่ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย ถ้าบอนนี่อยู่นี่นะ มาไม่ ฉันทำได้คิปุริ เราจะต้องจัดการพวกนี้ให้ได้ โอเค คิดว่าจะต้องแก้ปัญหาอะไรสักหน่อย ให้ค่าใช่ไหม โมนาด
Relsic Clorum.
ฉันทูพินไปเลย
Yenek.
Relsic
Frakalma.
Oh, na, Domish Grtit. Sneeth? Oh.
Ashim.
เธอ
Praklim Vombre Valpo.
ถูกประหารแล้วใครก็ได้เอาตัวมันไปที
Kresic Walafim.
Shogoric pleba.
Hmm.
อ๋อ
Amet Brevin.
Kenek Parul
Oh,
Tenin Vidosha.
Oshkimba.
oh, Quanet, Drifel. <laughs>
Luven.
คนมาแล้ว
Benasil.
ดูกับประหารแล้วครับผม นี่แหละฮะจะมาตรงนี้
Ah.
You can't.
ขึ้นไป
Ah.
ลงไปแล้ว เฮ้ยตะไม่ตายเหรอวะ
Play
โอ้เป็นได้เว้ย
Walafim Kresic.
Balve.
Rathna Washleva. Agel. Regelinum.
ประหาร โอ้ยกลับบัลลังก์ก่อนดีกว่า อะไรกันเนี่ย มีพ่อมดมาอยู่พ่อมดมาทำอะไรบัลลังก์ฉันเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยการ์ด
Ref
ไม่
Shalarig.
ทำอะไรเนี่ย
The birds!
นอนก่อน ไม่อยากให้พี่กิฟสู้อ่ะแบบว่า challenge to race อะไรเงี้ยอย่าเลย เดี๋ยวตาย อธิบาย ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะใจเย็นๆหน่อยนะใจเย็นใจเย็น
Pim Pim Tiving. Crofton Trell.
Teala Kerr.
ใช่ ฉันก็ได้ข่าวเรื่องป่าไฟไหม้นะเป็นโศกนาฏกรรมที่ไม่ดีเลยแต่ฉันคิดว่าฉันน่าจะช่วย
Oh, Vitol.
ผู้คน ที่ยากจนที่เบอร์รี่ได้ ยังไงดีอ่ะ ฉันต้องการเมล็ดอ่ะสำหรับปลูกป่าใหม่นะ แบบว่ามี
Prescal.
flavor ดีๆใหม่ไหม อินเตอร์ลี่เฮกโล โอเคปรับ อะไรอ่ะ ปรับภาษีให้น้อยลง โอเค โอ้แล้วก็ภาษีลดแล้วโอ้แล้ว เงินมันจะเหลือขนาดไหนเนี่ย
Yasa.
เอาไป โอเคงั้นก็ช่วยทำตามภารกิจหน่อยนะวีซีดโอ้โห รับผิดชอบครั้งยิ่งใหญ่ อ่ะ ไปปลูกป่าใหม่หมด แล้วทีกิปุริก็ไปที่ป่าใช่ไหมแล้วก็ทำการปลูกพืชกันไปนะ แต่แน่นอนว่า ระหว่างที่ปลูกพืชเนี่ย ราชินีกิปุริเนี่ยจะต้องระวังอย่าให้ ชาวบ้านเบอร์รี่เนี่ยเห็นตัวเพราะหากเธอถูกเห็นปุ๊บแน่นอนว่า ก็จะมีคนเนี่ย สงสัยแล้วก็อาจจะสรุปว่าพี่กิ๊ฟเป็นคนทำก็คือเผาป่าเรียบร้อยนะฮะ ตามนั้นเรื่องนั้นราวกันแล้วโอเคสุดท้ายก็ ช่วยป่าได้หน่อยนึง
Yave.
โอ้ย
Dronsivav.
บริพวกนั้นก็เติบโตเร็วๆหน่อยเฮ้อะป่าได้มาเหมือนเดิม
Kanesh. Lovarim. Dorith Fradish.
Blef.
ได้อย่างนี้สิ
Kresic Walafim. Jibet Shanoff.
Mm-hmm.
Tolek Tona Korkling Korund.
Oh.
Pensike.
มียาอะไรให้แบบว่า ผมว่าจะสู้กันจริงๆอ่ะเดี๋ยวต้องดูก่อน เดี๋ยวฉันคราฟหน่อย ซื้อยาซื้อยา อ๋อซื้อยากับพี่รักก็ได้ ไอ้ โอเค ต้องซื้อสตรองเฮลไว้ก่อน
Huh. Ah. Prism.
ไม่ตายเลยประเด็น เจอแล้วสักพักนึงก็จะลืม โอ้โห
Ah.
Wickland
Zeth.
ไม่เกี่ยว
Tesh.
Ah.
หา
Briscoe.
Galjem Mobralem.
ไป
Bardiche.
Kruftin Zenich Panthel Ufakar Meshroop Quam.
Aha. Selbrith Yeven. Barsa Jane.
ต่อไปก็ไปล่าหมีก่อน
Rome Offage.
Johnson Hmm.
Oh, Yajan,
โอเค
Ishepina Banin.
Mamik you yes.
Nerathin Garut Tomid Bazel. Dale.
เดี๋ยวสัญญา เราต้องไปซื้อ ดาบด้วยดาบเนี่ยมันไม่ได้เรื่อง
Vibarin yes.
ต้องไปซื้อดาบด้วย โอเคเรียบร้อย หาดาบดีๆไปเลย
Parsifal.
Venislav. Mishel. Vibarin.
โอเค ไอเทม มีไหมดาบอะดาบดีๆเลยอะ โอ้ดาบนี้ไม่ไหวอะ สี่สี่อ่ะเดี๋ยวดูก่อน เอาวอเชอร์ไม่ต้องก็ได้นะ อันนี้4กับ5นี่4 4อันนี้เลยดีแล้วเบากว่า 5กับ7นี่5กับ6
Repent.
Orchi blef robetant.
คิดผิดไม่ได้แล้ว
Creswick Walafim.
John Sivet. Mm-hmm.
Shepina Banin Nerathin
Sem Dinaba. Sem Prenchis.
Oh, Relepsis Corklin.
โอ้ไม่เดี๋ยวต้อง
Oh.
ไปหาข้าวกินแล้วก็ไปนอนเดี๋ยวจะว่าไปนะ บ้านพี่โซระนี่
Eh.
น่าใช่เหรอเตียง
Sul.
ก็ดีไม่ใช่เหรอ อันเนี้ย ก็ได้ไปตรงนี้แทนนะ แล้วก็ต้องไปฝึกดาบหน่อย ไม่รู้จะได้ป่ะนะ โอเค ฆ่ากันตายไปข้างนึงเลยดีกว่า มา
Golik Bralen.
ออนแฟน
Velgao.
Jorgen Mehmet.
โอ้โหโดนถีบ โอ้เรียบร้อย
Nessus friend.
นี่ไง
Alva Brune.
นี่ไง
If you buy.
เออ นั่นแหละเอื้อ
Rone
ตายแล้วหนึ่งตัว
Office.
Ha ha!
เหนื่อยเลย
Oh. Oh.
Oh. Oh.
เออให้ตายนะไม่น่าไปเลย ไม่ฟูดก็ซุปหมีเหมือนเดิม เดี๋ยวไปก็ได้ โอเคมีความสุขสุดๆมา ไปบู๊กันอีกรอบมา โอเคมา
Relkes Gradin. Ugh.
Ha ha ha!
Ranzo.
โอ้โห มาทีเรียบร้อยเลย
Right, pal.
โอ้ย โอ้ยชนะ
Frelem! Ha ha!
โอเค มา รักษาแผลหน่อย
Jax's kids.
Mm.
โอเค
Angel
ตายแล้ว
Grauk.
โอ้กลับ
Chris.
โอเคฉันคิดว่าน่าจะแก้ทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วนะ โอเค ตอนนี้รีบกลับไปที่บ้านก่อนที่บอนนี่จะมา โอ้ไม่ บอนนี่กลับมาถึงแล้วนี่หว่า เอ้ยถึงเวลาต้องให้ข่าวร้ายแล้วอ่ะ เนียนๆกัน ถามก่อนเลยว่าอยู่แก๊งเอ้ยอยู่อาจารย์เป็นไงบ้าง
Morris.
เนียนมากฮะ
Levine Tone.
ไปอธิบายก็โดยดี
Hmm?
Seven.
<laughs>
ท่านคะ
Praclum.
นี่มันแย่มากเลยค่ะ เอ้ยไม่ใช่
Yalbert. Sagamifit.
โอ้สงสัยผมคงแปลผิดอะ เชื้อกระรอกนะฮะ จากการดูแลของราชินีและด้วยความเป็นผู้นำนะนี่ได้แล้วคุย Gibpuri the Great ได้แล้วครับผมก็ได้นำพวกกระรอกเนี่ยออกจากปากของเบอร์รี่เลยแล้วก็ได้ทำการบูรณะความเสียหายทั้งหมด ซึ่งเธอก็น่าจะทำได้เสร็จแล้วเบอร์รี่ก็ดีใจมาก นะและตอนนี้เบอร์รี่ก็ได้สวามิภักดิ์กับแก๊ง AjaA แล้วเอ้ยอาณาจักร AjaA แล้วโอ้ย you have unlocked ปลดล็อกชุดแล้วครับผม The of Lunch เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผู้หญิงที่หัวเราะ Lady of Lunch Costume ชุดผู้หญิงที่ขำทำคันหัวเราะ มีทรงผมใหม่ด้วย โจ๊กเกอร์ ชุด Free Summer War เอ้ย Summer Wear มี Set of Night Go Baby Joseph โอ้โห ปลดไปเยอะเลย Congratulations ยินดีด้วย คุณได้พิชิตการเริ่มต้นใหม่แล้วนะในระดับพลาตินัมเลย คุณดีมากครับผม ตอนนี้ playing ก่อนนะ จะเซฟไหมอ่ะ เซฟสิครับ จบแล้ว ถือว่าจบแล้วนะ โอ้โห มาเต็มเลย อ้าว 30 RP หายไปไหนอ่ะ เอาเวรกรรม 30 RP หาย ประภาคาฉันล่ะ อ๋อ เข้าใจเลย เข้าใจเลย พอ Quest Point เหลือ0แล้ว นี่ครับผม อัปเดตไม่ได้แล้ว อัปเดตไม่ได้แล้วฮะ แล้วเรือจะมายังไงเนี่ย มันมืดตื้อขนาดนี้ ไม่มีประภาคารเลย โอ้ ตายแล้ว น่าจะเอาไอ้เนี่ย ไปสร้างไอ้นั้นมากกว่านะ มันรู้สึก เสียดายอ่ะ อย่างนี้คนเดินเรือก็ไม่รู้สิ ว่างั้นแหละ ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่า <laughs> จะว่าไงดีเนี่ย เอาเป็นว่ามีเกาะไหนที่มีประภาคารก็ไปสร้างหรือไปอะไรตรงนั้นก่อนนะ เอางี้เหรอท่าน และแน่นอนว่าพอเกมจบจะเป็นอย่างนี้ครับ จะมี Brave New World กับ Free Time นะผม Free Time เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ฮะ Free Time เนี่ยจะเป็นแบบว่านี่คือโอกาสที่จะได้เล่นรอบๆในโลกใบนี้โดยที่ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับ quest หรือว่าความรับผิดชอบเลย ส่วน Brave New World ก็คือ ตอนเนี้ยAjaA ก็สมบูรณ์แบบแล้วเนาะ รู้สึกถึงวันที่แบบร่วงเพยผ่านไป หนึ่งคนตอนนี้ก็ได้เริ่มผจญภัยใหม่ สร้างอาณาจักรใหม่ โลกใหม่ ชีวิตใหม่ และแน่นอนว่าถึงแม้ว่าจะเป็นตอนจบหนึ่งเรื่อง แต่มันก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง What a kingdom. Establish a new kingdom isn't easy but it's possible or คือประมาณว่า Forge a kingdom คือก่อตั้งอาณาจักรใหม่ การก่อตั้งอาณาจักรใหม่ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันก็เป็นไปได้ ก็แค่แบบมีเงินมีทองอะไรให้พร้อมอะไรก็แค่นั้นเองนะครับผม The time has come for me to forge a new kingdom ถึงเวลาแล้วที่ข้าพเจ้าต้องตั้งอาณาจักรใหม่ ซึ่งไม่ได้ดีกว่าเนาะ Free time Free time นี่ก็คือเวลาว่างๆอ่ะ Free time ใช่ไหมเลือกฮีโร่ของคุณแล้วก็ผจญภัยโลกนี้แล้วก็ขอให้สนุกล่ะ เรียบร้อยหมดแล้ว เนี่ยเล่นจนไม่มีอะไรแล้วเนี่ย เสียดายเนี่ย ก็ถือว่าจบสำหรับการทำ quest ใช่ไหม ก็นะครับผม ก็ขอปิด จะว่าปิดโปรเจกต์ดีไหมอ่ะ อันนี้ไม่แน่ใจอ่ะ ผมว่าเดี๋ยวผมขอดู ในคอมเมนต์ทีนึงแล้วกัน ถ้าไม่มีการตอบอะไรผมก็จะไม่ต่อเนาะ เพราะผมไม่รู้จะเล่นท่าไหนดีนะ ใครจีบใครก็ไม่รู้ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นให้คนในแก๊งอ่ะ จีบใครต่อใครเลยนะครับ นะ ไม่มีการจีบใครต่อใครทั้งสิ้นนะครับผม เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะให้จีบกับใครจะยังไง คือไม่ได้ถามเรื่องคู่จิ้นด้วยอ่ะ ประเด็นนะ แต่ถ้าจะให้มีอย่างนั้นจริงๆ ผมต้องสงวนสิทธิ์ฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ คือคนในแก๊งอาจารย์เนี่ยบางคนมีแฟนแล้วนะฮะ บางคนมีแฟนแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาไงดีนะครับผม ก็แน่นอนว่าเดี๋ยว นั่นแหละฮะ ก็ไอสเตลูบันไซปิดได้แล้ว เย้ แต่ก็ต้องดูคอมเมนต์ต่อไปว่าจะเอาไงต่อดีนะครับ โอเค บ๊ายบาย